ต้องเป็นคนดีมีฝีมือแต่ว่าถ้าเมื่อกล่าวโดยคำแล้วเนี่ย
ครับ
ผู้นำสูงสุดต้องมีทศพิธราชธรรม
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นพื้นฐานทางความคิดคือในข้อที่ทำนั่นแหละ
ครับ
แปลกมากท่านอาจารย์ไพบูลย์ในโลกนี้คำว่าธรรมนี่ไม่มีในตะวันตกนะภาษานี้คำนี้ไม่มีในทางตะวันตก
ครับ
และไม่มีการอธิบายในทางตะวันตก คำว่าจิตใจก็เหมือนกันตะวันตกนี่ไม่มีภาษาใช้นะ
<laughs> ครับ
ของเรายังมีน้ำใจมีแรงน้ำใจมีน้ำใจดีโน่นไม่มี
ครับ
ไม่มีนะคือเขาไม่มีใจ คนไร้ใจเนี่ยมันก็ต่างอะไรกับท่อนไม้หรือสัตว์เดรัจฉาน
ครับ
เนี่ยคือความต่างในพื้นฐานที่สุดเพราะบ้านเราในวันนี้เนี่ย เราควรจะกลับมา ในสู่รากเหง้าของเราเอง
ครับ
ในการดำเนินนโยบายต่างประเทศเนี่ย ในวันนี้ผมว่าสภาพการไม่ต่างกับสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ในสมัยนั้นทั้งอังกฤษฝรั่งเศสซึ่งเป็นเจ้านักล่าอาณานิคมเนี่ยเข้ามาบีบบังคับกดดันบังคับขับไสชี้โน่นเอานั่นเอานี่ทุกอย่าง
ครับ
เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาชาติด้วยการไปยอมจำนนหรือด้วยการยอมตามข้อเรียกร้องของพวกเขา เพราะถ้ายอมตามข้อเรียกร้องพวกเขานะสิ้นชาติแน่นอน
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวทรงไว้ซึ่งพระปัญญาอันเลิศ มีพระปัญญาทัศน์อันกว้างไกล ได้ปรับดุลการ สัมพันธ์ระหว่างประเทศเสียใหม่ โดย เริ่มตั้งแต่การล็อบบี้มกุฎราชกุมารของรัสเซีย
ครับ
ที่มาประพาสสิงคโปร์ไม่มีกำหนดการมาไทยนะ
<laughs> ครับ
ท่านส่งผู้แทนไปล็อบบี้ จนกระทั่งมกุฎราชกุมารพระองค์นั้นยอมเสด็จมาประเทศไทยนอกกำหนดการ ตั้งกองเรือพยุหายาตราไปรับจากปากน้ำเป็นขบวนพยุหยาตราใหญ่เลย
ครับ
แล้วมาถึงเมืองไทยนะโหต้อนรับขับสู้กัน
ครับ
เออเกิกที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุดที่แม้ในชีวิตของ มกุฎราชกุมารพระองค์นั้นไม่เคยเจอก็แล้วกัน
ประเทศไทยรับขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นเมื่อครองอำนาจเป็นกษัตริย์ขึ้นมาเนี่ย
อ่าประชาศาสตร์ตลอด
จึงมีพระราชสารไปทั่วยุโรปเลย King of สยามเนี่ยเป็นสหายสนิทใครลุกรานรังแกถือว่าลุกรานรัสเซียด้วยนะ
อืม อืม
เยอรมันก็เหมือนกัน เสด็จไปเยือนด้วยความ ตั้งพระทัยแน่วแน่ที่ต้องจับเอาสองมหาอำนาจนี้ให้ได้ ในที่สุดก็ถึงขนาดพระราชทานพระสมเด็จวัดระฆัง
อืม
ให้จักรพรรดิเยอรมันจักรพรรดิไกเซอร์ไปองค์หนึ่ง
ครับ
พระสมเด็จรุ่นนั้นจึงได้ชื่อว่าสมเด็จไกเซอร์มาจนถึงทุกวันนี้แหละ นั่น หมายความว่าเราจะอยู่รอดปลอดภัยได้ไม่ใช่ว่าจะต้องไปยอมเป็นจำนนเป็นขี้ข้าให้เขาบงการหรือจะยอมตามที่เขาเรียกร้องนะ
ครับ
ก็คือเราจะอยู่รอดปลอดภัยได้ก็ด้วยการสร้างดุลอำนาจ ในสมัยอยุธยา ไม่ว่ายุคสมัยของพระเอกาทศรสก็ดีหรือพระนารายณ์ก็ดีไปดูเถอะครับ ประเทศไทยเนี่ยเฉลียวฉลาดในการดำเนิน วิเทโสบายหรือการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่สร้างสมดุลมาก เราไม่สามารถอยู่รอดได้ด้วยการยอมจำนนเป็นขี้ข้าหรือยอมผ่อนปลนตามที่เขาเรียกร้องแต่ด้วยการ
ครับ
สร้างดุลพลังในการต่อรองขึ้นมา แม้กระทั่งในสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นบุกยึดประเทศไทย
ครับ
ฟากหนึ่งก็ไปเข้ากับญี่ปุ่นประกาศสงคราม ฟากหนึ่งก็ไปเข้ากับอเมริกาประกาศสงคราม พอถึงเวลาขึ้นมาประเทศไทยเป็นฝ่ายชนะสงคราม จนวันนี้นะครับคนญี่ปุ่นยังงงอยู่เลย ว่าในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยประเทศไทยเป็นฝ่ายชนะสงครามได้ยังไง
มีประเทศเดียว มีประเทศเดียว
ครับ
ในครั้งนั้นนะประเทศที่ทุ่มเทช่วยไทยโดยไม่คิดค่าตอบแทนเลยคือรัสเซีย
ครับ
จีน นอกนั้นนะคิด ค่าใต้โต๊ะทั้งสิ้นเป็นข้าวบ้างเป็นเงินมั่ง มิตรใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรูเราได้เห็นอยู่แล้ว
ครับ
นี่คือเวลายาวนานของประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยพระนารายณ์มาจนกระทั่งสมัยรัชกาลที่ห้ามาจนกระทั่งล่าสุดสงครามโลกครั้งที่สอง อ้าว เอาเร็วที่สุดใกล้ที่สุดก็ได้ หลังสงครามเวียดนาม
ครับ
เราเนี่ยไปเป็นเพื่อนที่ดีของสหรัฐนะเขาชวนคือเป็นเพื่อนกันเนี่ยท่านไพบูลย์ ชวนไปกินข้าวเนี่ยหาง่ายนะ ชวนเพื่อนไปกินข้าวนี่ไปง่ายแต่ชวนไปตีคนอื่นเนี่ยชวนไปเสี่ยงตายเนี่ยยากนะ สหรัฐอเมริกาไม่เคยมีเพื่อนดีอย่างเพื่อนไทยเลย
ครับ
ชวนไปรบเกาหลีเราก็ไปนะไม่ใช่กงการอะไรของเราเลยเราไป ชวนไปรบเวียดนามเราก็ไป ชวนไปรบติมอร์เราก็ไปชวนไปรบอิรักเราก็ไป ชวนไปรบที่ซูดานเราก็ไป
ครับ
อเมริกาโดยเฉพาะพี่น้องชาวอเมริกันเนี่ยก็ย่อมต้องเข้าใจให้ดีว่า มิตรประเทศ ของสหรัฐในโลกนี้ ไม่มีชาติใดหรอกที่จะรักกันจริงๆจังๆเหมือนเมืองไทย ชวนไปรบไปตายไปหมดอะ
ครับ
อ้าวในสงครามเวียดนามเราโอ้โหให้ใช้ฐานทัพไปฆ่าชาวเวียดนามเป็นล้านๆคน พอถึงเวลาอเมริกาแพ้สงครามเพ่นจูกตูด ปล่อยให้กองทัพเวียดนามสามแสนมาจ่ออยู่ที่ชายแดนไทย
ครับ
เราจะทำยังไงกองกำลังเราสู้ไม่ได้อาวุธสู้ไม่ได้ ในยามนั้นแหละ พลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์ ให้พลเอกทวนทองสุวรรณทัศน์เนี่ยจัดคณะผู้แทน ไปคุยกับจีนเติ้งเสี่ยวผิง
ครับ
เกิดสงครามสั่งสอนขึ้นมา กองทัพเวียดนามสามแสนต้องถอยออกไปจากชายแดนไทยตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ไม่มาอีกเลย
ครับ
นั่นก็หมายความว่าหนทางอยู่รอดปลอดภัยของประเทศนั้น ต้องอาศัยการดำดำเนินวิเทโสบายระหว่างประเทศที่ชาญฉลาด วันนี้ โลกเป็นเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ครับ
โลกตะวันตกกำลังล่วงโรยที่เคยเป็นมหาอำนาจที่ใครต่อใครยังฝังใจอยู่ว่าโอ้ยเขาไม่มีวันแพ้จะเป็นนิอมตะนิรันดรเนี่ย กำลังล่วงโรยไปในทุกด้าน
ครับ
ตะวันออกซึ่งเคยถูกกดขี่ข่มเหงเป็นเมืองขึ้นเข้ามาทางนั้นน่ะ กำลังรุ่งเรืองขึ้น โลกเปลี่ยนไปแล้ว แล้วเรายังจะหวังไปเดินการทูตขาข้างเดียวดำเนินนโยบายต่างประเทศขาข้างเดียวอยู่เห็นจะไม่ได้เพราะฉะนั้นผมยินดีมากต่อคำแถลงของนายกรัฐมนตรีที่ท่านได้เลิกมาพูดเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ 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 การเปิดตลาดเชิงรุกและไม่เป็นศัตรูกับใคร นี่การวางนโยบายต่างๆ โดยเฉพาะนโยบายระหว่างประเทศที่เชื่อมโยงเข้ามาถึงการปฏิรูปประเทศออกมาในเรื่องของรัฐธรรมนูญ สิ่งที่มีการพูดถึงเมื่อสักครู่ เรามาดูว่าในช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นจุดเปลี่ยน การอิงตะวันตก การอิงตะวันออก หรือการสร้างความเป็นไทยถ่ายทอดลงสู่ร่างรัฐธรรมนูญ มีความน่าสนใจแค่ไหนอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะประเด็นที่มีการพูดกันมากก็คือ เราควรจะลงประชามติหรือไม่ กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะสามารถทำให้ประเทศไทยเดินถูกทางหรือไม่ มาฟังกันต่อช่วงหน้านะครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ ครับกลับเข้าสู่รายการ Happy Sunday วันหยุดสุขสันต์กับข่าวสารสุดสัปดาห์นะครับ กับประเด็นที่เรากำลังถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญในการที่จะเดินต่อไปข้างหน้า โดยการปฏิรูป จุดยืนสำคัญที่เราอิงตะวันตกมาโดยตลอดวันนี้ เริ่มมีแนวความคิดโดยชัดเจนว่าการสร้างสมดุลที่ถูกต้องเราควรจะยืนณจุดไหน และสิ่งเหล่านั้นได้ถ่ายทอดลงมาสู่การปฏิรูปคราวนี้อย่างสมบูรณ์หรือไม่ ในฐานะที่ท่านเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปเนี่ยท่านมองว่าดุลยภาพของประเทศไทยกับวิธีการในการที่จะลงไปสู่ระบบการปกครอง วันนี้ได้มีการถ่ายทอดลงไปสู่รัฐธรรมนูญแค่ไหนครับ
ผมต้องเรียนนะว่านอกจากผมเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ครับ ครับ
พอดีก็ได้รับเลือกให้ไปเป็นกรรมาธิการยกร่าง
ครับ
รัฐธรรมนูญด้วย
อืม
อีกอีกหน้าที่หนึ่งนะฮะ การที่เป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญทำให้ได้เห็นถึง กระบวนการ ของการที่เรายกร่างรัฐธรรมนูญในครั้งนี้
ครับ
คือผมก็พูดในที่ประชุมตลอด ก่อนเราจะยกร่างรัฐธรรมนูญแต่ละมาตราหรือแต่ละประเด็นอะไรต่างๆเราต้องพูดกันซะก่อนว่าทำไมเราต้องมายกร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
มันก็ต้องย้อนถึงเหตุการณ์ก่อนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ครับ
แล้วเหตุการณ์ก่อนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมมันมีระบบการเมืองที่ล้มเหลว มันไม่ การไม่ไร้ซึ่งคุณธรรมในกลไกอะไรทั้งหลายของรัฐทั้งหมดนะฮะ
ครับ
ระบบการเมืองที่ล้มเหลวนั้นมันมีระบบพรรคการเมืองที่เป็นเผด็จการนะฮะระบบที่ไปจำกัดปิดหูปิดตาประชาชนระบบที่ไปบิดเบือนกระบวนการทั้งหลายทั้งมวล
ครับ
เราต้องพูดตรงนี้แล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมไม่ใช่อยู่ดีๆนึกขึ้นมาทางฝ่ายทหารก็มา ยึดอำนาจแล้วมาทำมันก่อนหน้านั้นเจ็ดเดือนประชาชนออกมาตั้งไม่รู้กี่ล้าน
ครับ
นะฮะออกเป็นครั้งเดียวนะที่ร่างรัฐธรรมนูญภายใต้การเรียกร้องของประชาชนตั้งหลายล้านคนเขาบอกให้ปฏิรูปประเทศ
ครับ
นะฮะดังนั้นเมื่อเราจะยกร่างรัฐธรรมนูญมันต้องตอบโจทย์ ก่อนในช่วงเหตุการณ์ของมวลมหาประชาชนเจ็ดเดือนนั้นได้ด้วย
ครับ
นะฮะว่าเราจะปฏิรูปประเทศดังนั้นมันต้องเปลี่ยนแปลงหลักการนะฮะ
ครับ
มันต้องเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องก็เอามาดูถ้าดีก็คงไว้
ครับ
สาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเราก็ต้องแก้ปัญหา
ครับ
แต่อย่างที่ผมเรียนว่าความสมดุลมันเกิดปัญหาขึ้นเพราะว่า เราแก้รัฐธรรมนูญปัญหามาจากพรรคการเมืองไปผูกขาดอำนาจมาก เราต้องการโดยที่ทำให้ไปครอบงำประชาชน
ครับ
ไปผูกขาดครอบงำแม้กระทั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะฮะซึ่งกลายเป็นไม่ใช่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยนะแต่กลายเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นตัวแทนของพรรคการเมือง
ครับ
พรรคการเมืองเลยกลายเป็นอภิมหาอำนาจแต่ในขณะที่มาของพรรคการเมืองนั้นไม่มีกลไกอะไรควบคุมเลยนี่เกิดขึ้นก่อนวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมดังนั้นเมื่อร่างรัฐธรรมนูญก็เลยคืนอำนาจกลับไปให้ประชาชน
ครับ ทีนี้พรรคการเมืองเองเวลาอยู่ในอำนาจก็ไปอิงกับอเมริกา ซึ่งจะเห็นทูตของอเมริกาไปอยู่ตามหลังเวทีบ้าง ไปอยู่ตามจุดนั้นจุดนี้บ้าง แม้แต่ลงไปในมวลชนพื้นที่เนี่ย อันนี้จะหมายถึงทางมหาอำนาจเองก็พยายามจะแสดงออกถึงสัมพันธภาพระหว่างพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลด้วยไหมครับ ว่าอยู่ในอานัตของทางอเมริกา
เขาคงมองว่า รูปแบบของหลักคิดของนักการเมืองใด
ครับ ครับ
ที่เอื้อประโยชน์กับเขา คือการตลาด
ครับ
ก็คือการเลือกตั้ง
ครับ
การเลือกตั้งที่เราปูก่อนในเบรกแรกนะฮะว่าการเลือกตั้งเป็นหัวใจที่ทำให้การครอบงำของของฝ่ายตะวันตกสามารถครอบงำประเทศต่างๆได้
ครับ ครับ
ใช้คำว่าประชาธิปไตยโดยการเลือกตั้ง
อืม
นะฮะซึ่งมันเป็นมิติที่ ประเทศเขาอาจจะใช้ได้ผลแต่กำลังเห็นแล้วมีปัญหา
ครับ
ในขณะที่มิติของตะวันออกมันไปอย่างนั้นมันไม่ใช่ว่ามันจะทำให้เป็นเหตุที่ประเทศไม่เจริญอย่างที่ผมยกตัวอย่างจีนนะฮะ
ครับ ครับ
ดังนั้นเราก็ต้องดูว่าบางเรื่องต้องใช้การเลือกตั้ง
ครับ
แต่บางเรื่องก็ต้องใช้ระบบคุณธรรม
ครับ
แต่ไอ้เรื่องเลือกตั้งก็ต้องเลือกตั้งแบบ ตะวันออก
ครับ
นะฮะต้องมีวิธีการที่ไม่ใช่ไปใช้แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะตามแบบตะวันตก
ครับ
เมื่อนั้นเราก็เอาแบบอเมริกาเลยไปมีประธานาธิบดีเลยไหมนะไปเป็นอะไรหมด
ครับ อืม
เราก็จะเจ๊งเหมือนเขาอ่ะนะไม่ได้ต่างอะไรกันเลยเดี๋ยวก็อีกไม่นานก็พังกันไปหมดทั้งประเทศทีนี้ดังนั้นทางฝ่ายที่เป็นรัฐบาลซีกปฏิก่อนวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม
ครับ ครับ
เขามาจากการที่ไปหลอกประชาชนหลอกว่านี่คือประชาธิปไตย
ครับ
ทั้งทั้งที่พรรคเขามันไม่ได้มีความเป็นประชาธิปไตยเลยมันเป็นการผูกขาดโดยนายทุนสามานนะฮะ
ครับ
ซึ่งไม่มีในโลกไหนมันเป็นอย่างนี้ แต่ว่าในเมื่อไปพูดเฉพาะท่านเรื่องการเลือกตั้งชูการเลือกตั้งแล้วเกิดเป็นฝ่ายประชาธิปไตยผมฟังแล้วผมเรียกว่าเอียนไปหมดแล้วพวกที่พูด
ครับ ครับ
มันก็ไปสอดคล้องผลประโยชน์ชาติของทางฝ่ายตะวันตก
อืม
บางประเทศ
ครับ
ก็เข้ามาดูแลในส่วนนี้เพราะว่ามันสอดคล้องกับวิธีคิดเขา
ครับ
คือเขาจะต้องสถาปนาเรื่องคิดนี้แต่ว่า
ครับ
มันไม่ใช่เป็นประโยชน์มาสร้างปัญหาให้กับเรา ดังนั้นการรู้เท่าทันมันจึงบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญซึ่งการบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี้ก็ไม่ได้ว่า ทำให้อะไรต่างๆเพราะว่าหัวใจของรัฐธรรมนูญคำว่าประชาธิปไตยผมพูดนะผมบอกว่าเขาก็บอกว่าไอ้นี่ไม่เป็นประชาธิปไตยผมก็บอกเขาไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะว่าประชาธิปไตยจริงมันมีหลายมิติประชาธิปไตยทั้งใช้เสียงข้างมากประชาธิปไตยการมีส่วนร่วม
ครับ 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 ครับ
ประชาธิปไตยโดยตรงประชาธิปไตยที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชน
ครับ
ทุกอย่างมันคือประชาธิปไตยในหลายมิติ เรากำลังเลือกมิติที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมเป็นประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมเป็นประชาธิปไตยแบบเชิงคุณภาพเป็นประชาธิปไตยแบบที่จะสร้างให้ให้ทำลายกลไกผูกขาดในทางการเมืองให้ประชาชนเข้ามา
ครับ ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ พรรคการเมืองไม่พอใจ ดังนั้น เราพยายามใส่ระบบคุณธรรมเข้าไป
ครับ
พรรคการเมืองก็ไม่พอใจ
<chuckles> ครับ
ผมก็บอกในที่ประชุมเขาจะพอใจได้ไงท่านไปลดอำนาจเขาแล้วเอาอำนาจนั้นไปให้ประชาชนนะ
ครับ ครับ
ดังนั้นถ้าถึงเวลาจึงไปถามประชาชนสิครับ
อืม
นะถ้าประชาชนพอใจนะทุกอย่างจบ
ครับ
แต่ถ้าประชาชนเขาไม่พอใจต่อให้เขียนตามใจพรรคการเมืองไปเลยนะเอารัฐธรรมนูญ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ กลับมาใช้อย่างที่พรรคการเมืองต้องการเดี๋ยวก็ได้ฉีกรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันมีปัญหาไอ้ที่เกิดขึ้นมันมีปัญหาอยู่แล้ว ตอนนี้ก็มาเรียกร้องพรรคการเมืองอะนะหาวิธีที่จะล้มรัฐธรรมนูญทุกวิธีทาง
ครับ
ก็เอาอย่างนี้ทำประชามติเพื่อล้มรัฐธรรมนูญเสร็จแล้ว ถามประชาชนเอา สี่ศูนย์ห้าศูนย์มา ก็เพื่อที่จะหาทางที่ตัวเองจะได้ประโยชน์แต่ผมไม่ไปตกหลุมพรางอะไรตลกตลกกันหรอกเพราะว่ามันเรื่องอะไรจะต้องไปไปทำต้องไปแก้รัฐธรรมนูญชั่วคราว
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
พอไปแก้ปั๊บนะก็โจมตีทางฝ่ายคสช.ทันทีเลยเห็นไหมจะขยายเวลาตัวเองแล้วอะไรต่างๆแต่สิ่งที่ผมเสนอตอนนี้ก็คือว่าให้ผมในฐานะกรรมาธิการยกร่างผมจะเสนอเลยให้ในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนไว้เลยให้จัดทำประชามติ
ครับอืม ครับ ครับ
เมื่อถ้ารัฐธรรมนูญให้สปชให้ถ้าให้ความเห็นชอบแล้วนะจัดทำประชามติเลย
ครับ ครับ
ถามประชาชนประเด็นเลือกตั้งอย่างนี้อย่างนี้ประชาชนเอาหรือไม่เอา
ครับ
นะถ้าเอานะก็เลือกไปแต่ถ้าไม่เอาต้องปฏิรูปก่อนนะฮะเรื่องนี้ให้มันเป็นไปตามนี้ตามที่เสนอนะ
ครับ
ก็โยนไปให้สนชเขาให้สนชเขาก็ไปแก้ได้เพราะว่าสนช ตามรัฐธรรมนูญนั้นทำหน้าที่เป็นสมาสสสวนะฮะก็ไปแก้รัฐธรรมนูญตามนั้นเมื่อแก้เสร็จแล้วตามมติของประชาชนแล้วก็ไปจัดการเลือกตั้งนะสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้มันไม่ได้ต้องไปทำอะไรที่ไปบิดเบือนอะไรใดทั้งสิ้นแต่สุดท้ายปลายทางยิงก็คือไปถามประชาชน
ครับ ครับ
แต่ผมเชื่อว่าประเด็นที่เสนอเนี่ยพรรคการเมืองจะไม่ค่อยสบายใจแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นประเด็นซึ่งทำให้เขาอาจจะมีปัญหา
ทีนี้ขั้นตอนตรงนี้จะเป็นอย่างนี้ไหมครับว่าถ้าเป็นแนวทางที่ท่านสปชเสนอก็คือ ร่างนี้จะต้องผ่านสนชก่อน แล้วก็ถึงจะออกไปให้ประชาชนลงมติตามบทเฉพาะกาลอย่างนั้นไหมครับ
คือก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
ก็คือเมื่อยกร่างเสร็จแล้วนะฮะหกสิบวัน
ครับ
ก็เสนอไปให้สปช.พิจารณาตามรัฐธรรมนูญ
ครับ